สวัสดีครับวันนี้จะมาชมไก่นะครับ ไก่เข้าใหม่เยอะนะครับนี่ตัวที่หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้ หงอนมันนะครับ ตั้งเปิดหงอนมันไก่อายุปีนิดๆนะครับปีกว่านะครับ เบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้ สวยนะครับ สีเหลืองนะครับ เบอร์หนึ่งครับ นี่เบอร์สองนะครับ ไก่เข้ามาใหม่เยอะเลยครับผมไก่มาใหม่ นี่เบอร์สองครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สองนะครับ นี่เบอร์สามนะครับ เบอร์สามครับ ตัวเล็ก size mini นะครับตัวนี้ ดูสร้อยนะครับโอ้โหสวยสุดยอดนะครับ เบอร์สามครับ นี่เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่นี่ก็ขันดีมากนะครับ ขันดีนะครับเบอร์สี่ เบอร์สี่นะครับตัวนี้ ตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ก็ขันดีนะครับเสียงดี นะครับตัวที่สี่นะตัวนี้ ครับผมสี่แล้วก็ห้า ตัวห้านะครับตัวนี้ ห้า เบอร์ห้านะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขันดีนะครับ ห้า ตัวห้า แล้วก็ไปหกนะครับ ตัวหกตัวที่หกนะครับตัวนี้ ขาวนิดๆนะครับ ตัวที่หก ครับ สวยนะครับไก่ ตามนี้เลยไก่ นี่ก็เบอร์ห้า เบอร์หกเนาะเบอร์หก นี่เบอร์เจ็ดเอาขางครับตัวเมียแล้วตัวเมียจิก คนหลังนะครับดูครับหงอนใหญ่สวยแต่ตัวเมียจิกคนหลังเลยไก่ไม่สวยเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอถ่ายขนนู่นแหละครับแต่มันสวยนะครับ หงอนใหญ่มากนะครับหงอนใหญ่หงอนสวย แต่เสียดายตัวเมียจิกคนหลังนะครับ ครับ อันนี้เบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด นะครับ แล้วก็ไปดูเบอร์แปดนะครับ นี่เบอร์แปด เบอร์แปด เบอร์8นะครับตัวนี้ <coughs> เบอร์8แล้วก็เบอร์9เบอร์9ตัวที่9นะครับ9เบอร์9นะครับตัวนี้ ครับตบปีกดีนะครับตัวนี้ ตบปีกดีขันดีเบอร์9เบอร์10นี่ตัวเยีย เบอร์10นี่เจ้าเยียอีกนะครับเจ้าเยียเสียงกระชากขันตัดนะครับเจ้าเยีย เบอร์10นะครับ นี่ครับเจ้าเยีย ขันดีนะครับเสียงกระชากขันตัดหูขาวนิดๆนะครับ ครับผมเบอร์10นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับผม ไก่เยอะครับผมเข้ามาใหม่เยอะครับผม พร้อมส่งทุกตัวครับผมว่าแต่ชอบทักมานะครับเดี๋ยวไปดูอีกครับ นี่11นะครับ11งอนใหญ่นะครับ ติดจองนะครับติดจองแต่ ไม่โอนตังก็ ไม่ติดจองแล้วครับเพราะใครโอนมาก็ได้นะครับเบอร์11เหมือนตามันจะ เคียงตาข้างนึงครับข้างขวานี่แหละครับ11ครับไปดูเบอร์ ตัวนี้เบอร์12นะครับ12นะครับ นี่ครับ เบอร์12นะครับ12ครับ12ตัวนี้12นะครับ ถ่ายแล้วไม่ยอมขันครับตัวนี้12ครับเบอร์12ตัวนี้13นะครับ13ตัวนี้13นะเบอร์13นะครับ ตัวเล็กนะครับไซส์มินิ นี่ครับ13แล้วก็14ศีสานะครับ14นี่ครับตัวเล็กไซส์มินินะครับศีสา นี่ครับ ศีสาตัวเล็กครับ13 14ไก่ไม่ค่อยห้าวนะครับ14ศีสานะครับ14ตัวนี้15หูขาวนะครับ15เบอร์15นะครับ5นี่ครับ หงอนมันนะครับไก่ตัวนี้หงอนมันหงอนเล็กหงอนมัน5เบอร์ขาวศีสานี้14 5 แล้วก็16 16ไก่หนุ่มนะครับ จับใหม่ ยังเปรียวอยู่ 16ลูกผสมนะครับ จับมัดคอนใหม่ครับ ยังไม่นิ่งนะครับ16 17นี่ก็ลูกผสมนะครับ นี่17นี้ก็ลูกผสมนะครับ เริ่มขันแล้วนะครับ มัดคอนไว้17ตัวนี้18นะครับ18ตัวนี้ก็ขันดีครับ18ตัวนี้ลูกผสมนะครับ ดูงอนมันล้มเลยครับ ถ้ามันห้าวดีๆงอนตั้ง นะครับตอนปล่อยนั้นก็งอนตั้งครับพอจับมัดทีเดียวงอนล้มเลย เบอร์ที่อะไร17 18ตัวนี้18ครับ18ตัวนี้18ก็เสียงดีนะครับ18ไก่หนุ่มไก่หนุ่มอยู่ ตัวนี้19นะครับ19นะครับ ครับผมทั้งหมดมี19ตัวนะครับ ครับนี่ครับพร้อมส่งทุกตัวนะครับ ชอบก็ทักมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ตามนั้นละครับผม